สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตการ เปิดจุกหรือเปิดดอกเห็ดนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแอลกอฮอล์กับช้อนนะคะ ฉีดแอลกอฮอล์ไปที่ช้อนแล้วก็มือของเรานะคะ เพื่อฆ่าเชื้อก่อนที่จะเปิดดอก อย่าลืมนะคะ อีกมือหนึ่งจับก้อนเห็ดด้วย อีกมือหนึ่งดึงจุกออกมาเลย จะเห็นสำลีนะคะ แล้วก็เมล็ดข้าวฟ่างนิดนึง แล้วก็เอาช้อนเขี่ยเมล็ดข้าวฟ่างออกมา เขี่ยไม่ต้องลึกนะคะ เขี่ยแค่เมล็ดข้าวฟ่าง ข้างในสีน้ำตาลนั่นจะเป็นขี้เลื่อยไม้ยางพาราแท้นะคะ เขี่ยแล้วทุกคนอย่าลืมทำความสะอาดนะคะ พื้นนะคะ เดี๋ยวเวลาเห็ดดอกเห็ดออกมา เดี๋ยวจะทะเลาะกับมดคันนะคะ มดคันก็จะชอบ เมล็ดข้าวฟ่าง เขี่ยเสร็จก็ทิ้งไว้ 3 วันนะคะ ไม่ต้องรดน้ำนะคะ ไปรด วันที่ 6 นับตั้งแต่เปิดจุก ระหว่างนั้นจะมีดอกเห็ดโตแล้วก็เก็บได้บ้างนะคะ การรดน้ำนะคะ จะรดบนก้อนเห็ดนะคะ พยายามอย่าให้น้ำเข้าหน้าก้อนนะคะทุกคน ถ้าน้ำเข้าหน้าก้อนเนี่ย ข้างๆก้อน จะเน่า ระยะเก็บดอกก็จะอยู่ได้ประมาณ2เดือนกว่าๆ จากที่ว่า 3-4 เดือนนะคะ ขอบคุณค่ะ